เอาไล่ให้กันเลย
R-600เดี๋ยว1 3 4ใส่
ไก่มือเดือน เปิดครับ ไล่นะ
อ่า
สอนมั้ง
ก็2 โอเค ปล่อยเกียร์
ปล่อยเกียร์
เกตใส่ยาวๆมาใส่
อันนี้น้ำยา
R-600
R-600ครับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
600 600A ต่างกันไหมครับ
ฮะ
600 600A
ไอ A มันจะเป็นอีกส่วนผสมหนึ่งแล้วไม่600ก็อีกส่วนผสม
ใส่รวมกันไหนบ้าง
ผมว่าไม่เคยใส่ เบิ้งเนมเพจให้นะว่าเติมจากกรัม ข้างใน
อะไรครับ
อันนี้มันจะบอกเรื่องของปริมาณเติมน้ำยา ประเภทสาร ทำความเย็น R-600a
อันนี้ยังไม่ได้เดินเครื่องใช่ไหมอาจารย์
เขาบอกให้เติม52กรัม นะครับ
322
ใช้หน่วย
เวลาเติมน้ำยานะครับอย่าให้เกจมันขยับนะเพราะถ้าขยับเมื่อไหร่สายขยับ น้ำหนักกิโลมันเพี้ยน นะครับ ถ้าสายขยับ นะครับ ตอนนี้ นะครับก่อนเราจะเติมนะครับเราต้องดูว่าปริมาณสารทำความเย็นกับถัง มันหนักอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับเตรียมเครื่องคิดเลขไว้นะ นะครับ
3758 กรัม
ลบ
52
52ประมาณ เขาบอกให้เติม52กรัม
อ่า
ต้องเติมให้ลดลงเหลือ 3,706 กรัม นะครับ อันนี้คือเติมตาม nameplate นะครับ
อ่า
ก็ในช่วงแรกนะครับเราก็ต้องปล่อยน้ำยาเข้าระบบไปเลี้ยงก่อนนะครับ
เข้าลงก่อน ปล่อยนะ ปล่อยลายวะ
เดี๋ยว แป๊บนึงอย่าขยับนะต้องกดให้มันแน่
ตีมือเลยมือสั่น พอ2 กรัม ไม่ตายตัว
ไม่ตายตัว
อ่า
นะครับผม ก็เสียบสวิตช์ ถ้าให้ดีดูรอบดูไฟมันด้วยนะครับมิเตอร์ ตั้งยาก AC ดูนะครับดูสัญญาณที่มันป้อนมาหาคอมนะครับ
ซ้ายได้ก็ได้
สายไปตรงคาน โอเคนะครับ AC
อันนี้หาสายเลย
เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊ก ในจังหวะนี้อย่าให้กิโลมันขยับหรือเกจขยับนะครับ เดี๋ยวค่าน้ำหนักมันจะเพี้ยน
เดินแล้ว
เริ่มดันน้ำยาเข้าแล้วก็เสียบปลั๊ก
ใช่ครับผม ตอนนี้เราจะเลี้ยงน้ำยานะครับอยู่ที่ศูนย์ PSI เลี้ยงเข้าระบบไปเรื่อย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 
ดูใน nameplate ด้วยนะ
เราจะเลี้ยงน้ำยาเข้าระบบอยู่ที่ศูนย์ PSI เลี้ยง
เปิดค้างไว้
เปิดค้างไว้
เอาไม่
อ๋อไม่ต้องครับให้มันเลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆถ้าเราเปิดค้างกิโลจะเพี้ยนค่าน้ำหนักมันจะลดลงบ้างไหมกิโลมันจะอ่านค่าเพี้ยนนะครับเราต้องเลี้ยงน้ำหนักของกิโลไว้นะครับให้มันลดไปตาม
ปล่อย
step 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 นะครับถ้าเราเปิดแล้วปิดเปิดแล้วปิด ค่าความเสถียรของกิโลจะไม่มีจะไม่เกิดขึ้น
เปิดเลยครับพี่
แล้วตอนนี้เปิดน้ำยาเข้าไปไหมครับ
เปิดครับผมเปิดน้ำยาเลี้ย
เปิดแล้วครับ
เปิดเลย
เปิดแต่ว่า
งน้ำยาเข้าระบบอยู่ประมาณ
เลี้ยงไว้ที่ศูนย์
ไม่ต้องเยอะนะ
ครับผมอยู่ที่ศูนย์นะครับผมอยู่ที่ศูนย์ สังเกตไหมกิโลมันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยเทีละ1 กรัมเทีละ1 กรัมมันจะลดลงไปเรื่อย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  นะครับ
คือเป็นอย่างวะ
อ๋อ
ตอนนี้ไม่ต้องจับกระแสใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ต้องจับเรามองเรื่องของสัญญาณที่มาหาคอมนะครับตอนนี้มันอยู่
ไม่ต้องจับแล้ว
step ไหนตอนนี้มองแล้วอยู่ประมาณ step หนึ่ง ถ้าจับดูคอมมันจะกึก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 ค่อยๆนึกๆนะครับ
ถ้ากระแสมันเยอะ
นะครับ
มันจะ
ถ้าในส่วนของกระแสอินเวอร์เตอร์อ่ะมัน ถ้าไฟตรงนี้มันขึ้นอยู่ที่200แสดงว่ามันขึ้นอยู่รอบสูงสุดแล้ว
พีคแล้ว
peak แล้วนะครับมันเริ่มทำอุณหภูมิแล้ว
อันนี้มัน
มันจะไม่หนี
เชื่อถือได้ไหม
ใช้ได้ครับผมแต่กระแสจริงๆแล้วมันก็จะไม่หนี1แอมป์ในช่วงที่ มันทำงานแรกๆหลังจากนั้นก็ค่อยลด ผมจะไม่ได้มองเรื่องของกระแสสักเท่าไหร่ นะครับ
ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์
ใช่ครับถ้าอินเวอร์เตอร์จะไม่มองเรื่องของกระแสดูเรื่องของรอบตัวนี้ ในขณะที่รอบสูงๆอ่ะคอมมันสามารถขับได้ไหมมันหมุนได้ ไหมอะไรประมาณนี้มันจะไหวไหมในรอบที่สูงๆนะครับ เห็นกิโลไหมค่อยๆลดไปเรื่อย
ครับ
ถ้าเราเปิดปิดเปิดปิดกิโลอ่านค่าเพี้ยนแน่นอนนะครับไม่เสถียร ข้อดีของอิมเพเรียมนะครับมันสามารถ ค่อยๆปรับ เลี้ยงแรงดันได้ แต่ถ้าไปใช้เกจของทัตโก้เวลาเปิด
มันจะ
มันจะ
พุ่ง
ดันน้ำยาดังแป๊กนะครับพุ่งอะไรปุ๊บมันจะไม่เสถียร ทัตโก้มันจะไม่เหมาะกับงานตู้เย็นสักเท่าไหร่
อืม
นี่ของอะไรนะ
อิมเพเรียมนะครับ
ซื้อนี่ละดีแล้ว
มันจะเลี้ยงแรงดันได้
เปิดไปศูนย์นิดๆศูนย์นิดๆ
ค่อยๆเลี้ยงแรงดันได้
มันจะได้บ่แพง ตัวนั้นน่ะแพงโพด140ละ
จะขึ้น step 2
เติมบ่เข้าอยู่เนาะ
step 2จะถ้า step วาล์วอ่ะจะเติมไม่ค่อยเข้าละ step 2นะจะเติมไม่ค่อยเข้าถ้ารุ่นเป็น
อือฮึ
step วาล์วนะ
ครับ
ถ้าไม่ใช่รุ่น step วาล์ว step 2เติมเข้าอยู่นะครับเพราะมันเลือกตอนนี้มันเลือกฉีดบนฉีดล่างฉีดบนฉีดล่างสลับกันอยู่
อืมมันเลยเข้าช้า
ครับ เข้าช้าครับผม
อืม
มันจะฉีดบนฉีดล่างนะตามที่คำสั่งของมันสั่งมันจะฉีดบนฉีดล่างฉีดบนฉีดล่าง แล้วบวกกับเรื่องของ รอบของ step 2มันน้อยด้วยนะ
อีก3 กรัม
เริ่มเติมไม่ค่อยเข้าแล้ว
เริ่มพอแล้ว
เมื่อไหร่ขึ้น150ขึ้นไป
พอ
เริ่ม step 3ขึ้นมาแล้ว step 2เริ่มเติมไม่เข้า สังเกตไหมมันนิ่งเลยเติมไม่เข้าแล้ว
อาจารย์ครับอย่างนี้ถ้าไม่มีกิโลนี่จะทำยังไงครับเนี่ย
ดูนี้
ต้องมี
ต้องดูตัวนี้แล้วก็ดู step 3แล้วติดเติมติดลบอยู่ที่-5 -6ต้องดูเนี้ยต้องให้มันขึ้นอยู่200 step 3ก่อนซัมซุงนะครับ ถ้ารุ่นอื่นๆให้มันอยู่ ความเร็วรอบที่สูงๆก่อนนะครับแล้วก็เติมให้มันอยู่ติดลบที่6
ลบนี่ไง
อย่างนี้เราเติมเพิ่มได้ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
เราเติมเพิ่มได้ไหม
อะไรนะครับ เติมได้ครับผมถ้า
สมมติว่าครบกำหนดมาแล้วเนี่ยเราหยุด ความเย็นยังไม่ถึงเงี้ยเราเติมเพิ่ม
แต่ใน กรณีที่ความเย็นไม่ถึง
ครับ หมายถึงว่าไม่ติดลบ18 20อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
หรือว่าความเย็นไม่เต็มสามแผงเงี้ยครับ
ไม่เต็ม3แผงกรณีไม่มีตาชั่งใช่ไหม
ครับ
ยังไงแรงดันถ้าอุณหภูมิ ตรงนี้เราอย่าเพิ่ง นะครับเราดูเกจของเราก่อน นะครับเกจของเราก่อน ถ้าเติมอยู่ที่ติดลบ6ยังไง มันก็เย็นแน่นอนนะครับยังไงก็เย็นถึง ฟิตเรายังไงก็ติดลบอยู่25แน่นอนนะครับผม16 16 17 18 19 20มันขึ้นอยู่กับไอตัวเทอร์โมสตัทเราที่เราเซ็ตค่าไว้ถ้ามันติดลบนะครับผมติดลบอยู่ที่5
ครับ
6ยังไงก็ฟิตมันก็ เป็นฟิตแน่นอนนะครับผม
อันนี้คือปิดแล้วใช่ไหมครับ
ปิดแล้ว
ปิดแล้วครับ
อ๋ออันนี้ได้307ได้ 3 แต่ว่าแรงดัน
ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ -10นะครับเมื่อเทียบกับตาราง
10 อันนี้มัน10หรือ -10
ตาราง ตารางน้ำยาครับ
10 psi 9 psi 10 psi
เนี่ยมันเป็นเกรด R22
อ๋อมันอันนี้คือเป็นเกรดเราเทียบเรื่องของ PSI อย่างเดียว
อ๋อเทียบ PI
ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ 10 นะครับผม
อ๋อ10
แรงดัน 10 PSI เรามาเทียบที่ตาราง นะครับตอนนี้อุณหภูมิ ระเหยช่องฟิตอยู่ที่ 2 องศาอยู่นะครับผมตอนนี้ 2 องศา
อ่า
นะครับ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ 2 องศาอยู่ นะครับอุณหภูมิฟิต
แสดงว่าเราดูน้ำหนักนี่เป็นหลักใช่ไหมฮะอันนี้อาจจะที่อาจารย์บอกว่าที่ให้อยู่ที่ศูนย์ที่ลบเนี่ย
ถ้า ใช่
อาจจะเป็น
เมื่ออุณหภูมิที่ถ้าเราเติมไปแล้วเมื่ออุณหภูมิฟิตได้อยู่ที่ลบ
25
25แรงดันตรงนี้จะอยู่ติดลบ6ครับผม
จะไปลบ อ๋อ
ถ้าไม่รีบปิดระบบนะครับผม ถ้าไม่รีบปิดระบบ กรณีไม่มีตาชั่งนะครับกรณีมีตาชั่งเราจะปิดระบบตอนไหนเราก็รันเครื่องไปอย่างนี้แหละ เราก็จะปิดระบบอยู่ที่0นะครับ PSI เป็นต้นมานะครับ0ถึงติดลบอ่ะนะครับถ้าเราปิดอยู่ที่ 10 PSI อย่างเงี้ยแรงดันมันพุ่งออกอยู่นะครับถ้าครีมเราไม่ดี เวลาเราเชื่อมเข้าไปนะน้ำยางก็จะพุ่งนะครับมันติดไฟอยู่แล้วนะครับ1ติดไฟ2เชื่อมยากนะครับผมต้องให้น้ำยางมันติดลบก่อนนะครับถึงจะทำการเชื่อมได้
อืม ตอนนี้รันไปเรื่อยๆให้มันติดลบนะครับ
ใช่ครับรันไปเรื่อยๆให้มันติดลบตอนนี้อยู่ step ไหนนะครับ
อ๋อ โอเค
ตอนนี้ step 2อยู่
จะช้าช้า
กรณีไม่มีกิโลก็ดูเรื่องของเนี่ยมันอยู่ step ไหน นะครับ แล้วก็หรือไม่มีตัวนี้ก็จับดูคอมมันเร่งรอบที่สูงหรือยังฟังจับดูก็ได้เราก็รู้แหละว่ารอบคอมสูงๆกับรอบคอมต่ำๆมันแตกต่างกัน
เดี๋ยวผมจับเข้าสักทีได้ไหม
ได้ครับ
ร้อน
เอากิโลออกได้เลยครับ ร้อนไหมครับ จับดูร้อนไหม อุ่นๆสองข้อนะ
ทั้งคู่ครับ
โอเคนะอันนี้คือเชื่อมไม่ตันแน่นอน
ช่างเชื่อมเทออย
ถ้าเชื่อมตันเกจจะมาติดลบอยู่ตรงนี้
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเลย
ไม่ว่าสมมติว่าตันเส้นไม่ตันเส้นก็ยังติด
ครับ ก็ถ้าตันเส้นหนึ่งมันก็จะติดลบอยู่ประมาณ20ถ้าตัน2เส้นเลยติดลบ 30 จับดีที่สุดครับ
แต่ว่าจับดีที่สุดนะครับ มีอุ่นแล้ว
จัน ขอเทมบลูทูธใช้งานหน่อยดิ
ครับผม
เฮ้ย เทมบลูทูธลองใช้งานดู
อ๋อ
เทมหนึ่งเทมสอง เอาทิ้งเข้าในตู้เลยครับ
ใช่
R2อยู่ข้างบน
โอเคครับผมติดแล้ว
อ่า
ผมถอดน้ำยา
อยากรู้ว่า
อีกอันหนึ่งนะ สองอย่าง
ขึ้นหนึ่งเบิร์ด
อ๋อเนี่ย
อ๋อ มันเอา1กับ2นะครับ
อยากรู้ว่าเวลา
ระบบ
ที่เรา
หนึ่งสองใส่ได้ครับผม
ความเย็นที่เรา ที่มาตรฐานเนี่ยเขาอยู่ที่เท่าไหร่ ช่องฟิตเย็นมาตรฐานเท่าไหร่
สองไว้ไหนนะ
ข้างล่างเย็นมาตรฐานเท่าไหร่นะ
แล้วแต่
ถ้ารู้ตรงนี้ก็คือ จบละ เสร็จแล้ว
นานเหมือนกันนะกว่ามันจะลงศูนย์
โอ้นานนาน
เดี๋ยวว่างถึงเครื่องไหนก็ได้ครับ
ผมว่า
ให้เห็นตัวเลขเห็นเอียงเลยก็ได้นะให้เห็นตัวเลข
นานไหมอาจารย์กว่าจะลงศูนย์เนี่ย
ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ ครับสังเกตได้
หลัง ครึ่งชั่วโมง หลังจากจากนั้นตีชั่วโมงแล้ว ลงศูนย์
เดี๋ยวขยาย
ได้ไหมอาจารย์ ได้ครับ
พอเข้าใจไหมครับเติมน้ำยานะครับ
ครับ
พอเข้าใจ ผมนะ
มันบ่ได้นี้ มันต้องใส่มันต้องจัดลงมือเฮ็ดเองนะมันจึงจะฮู้ ใส่แล้วคือบ่ลง
จับไดเออร์นะอื่นๆร้อนๆผนัง
ตัวคู่ไหม
อ๋อพึ่ง
ดูผนังทั้งสองฝั่ง
เย็นเป็นเย็นครับ
ร้อนทั้งสองฝั่งคือระบบมันสมบูรณ์แล้วร้อนทั้งสองฝั่ง มีอะไรเย็นออกมาแล้วใช่ไหม
ครับ
เข้าไปปิด
มันจะมีพัดลม
ไม่เข้าใจ
เก็บตกลง
ในการ
อาจารย์ครับ